ทุกคนนะคะวันนี้ก็จะ มา ชมหลังบ้านของเพจในมือถือกันนะคะ เช็คหลังบ้านว่าเราผ่านกฎหรือยัง กฎของเพจมีแบบไหนค่ะ เราเข้ามาที่ Google Chrome นะคะ เขียนคำว่า Creator Studio อ่าถ้าเรายังไม่มีก็พิมพ์นะคะ อ้อพิมพ์ ไว้แล้วค่ะ กดตรงนี้นะคะ แล้วก็กดอันแรกค่ะ Creator Studio Business Messenger ก่อนนะคะ แล้วเราก็ไม่ต้องดาวน์โหลดนะคะ อันนี้คือแอป เรากดไปที่เวอร์ชันเดสก์ท็อปค่ะ เราขึ้นมานั้นนี้เรา ต้องเลื่อนค่ะ เลื่อนมาเราไปที่เว็บไซต์เพิ่มเติมนะคะ นี่ค่ะ มาแล้วนะคะ นี่ค่ะ หน้าต่างก็จะเหมือนคอมพิวเตอร์นะคะ เราก็ ซูมดูสักนิดค่ะ เพราะว่าเขาตัวเล็ก เห็นการสร้างรายได้ไหมคะ เรากดตรงนี้นะคะ ซ้ายมือนะคะ กดไปค่ะ เราก็เลื่อนมาค่ะ อือฮึ นี่ค่ะ คลิป อันนี้ติดเหลืองนะคะ ติดเหลืองค่ะ แล้วก็ เนื้อหาน้อยค่ะ เรากดตรงไหน เราเลื่อนมานะคะ มัน มันอาอาจจะ เล็กไปค่ะ เพราะว่า ในอันนี้มันยากนะคะ เรากดเลื่อนๆดูค่ะ กดเลื่อนมานะคะ เครื่องมือการสร้างรายได้อื่นๆนะคะ สามขีดตรงนี้นะคะ ตรง สัญลักษณ์ตรงนี้ค่ะ กดข้างๆนะคะ กดตึ้งเข้าไปค่ะ มาแล้วค่ะ เราก็เลื่อนดูนะคะ โฆษณาใน stream สำหรับวิดีโอมานค่ะ เรากดตรงนี้นะคะ ดูเกณฑ์เราซูมให้ดูนะคะ ตรงนี้ค่ะ วิดีโอสำหรับ วิดีโอมาน ดูเกณฑ์นะคะ ดูตรงนี้ค่ะ ปึ้ง กดมาเลยค่ะ นี่ค่ะ ดูเกณฑ์ของเราว่ากราฟเราถึงไหนแล้วนี่ค่ะ นี่ค่ะ กราฟเรายังไม่ถึงค่ะ คนติดตามไม่ได้ครบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ เราก็ยังไม่ผ่านนะคะ หน้าตาเขาจะเป็นอย่างนี้ค่ะ เดี๋ยวมาดู กดกันนะคะ ด้านล่างเลยค่ะ กด ซูมนะคะว่ามันตัวเล็กค่ะ นี่ค่ะ กฎของเพจ การมีสิทธิ์ผู้ติดตาม หนึ่งหมื่น คน และมียอดรับชมที่เข้าเกณฑ์ทั้งหมด หกแสน นาทีในช่วง หกสิบ วันที่ผ่านมา วิดีโอใช้งานบนเพจของคุณ ห้า รายการ ก็หมายความว่าคุณต้องมียอดวิว หกแสน วิวใน หกสิบ วัน และคนติดตาม หนึ่งหมื่น ถึงจะผ่านกฎของเพจนะคะ